Bonjour สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel judysday นะคะ อย่างที่เพื่อนๆทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นที่ปกคลิปไฮไลท์เมื่อกี้เนาะแล้วก็แต่งตัวโอ้โห จัดเต็มมาขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้พามาทำคอนเทนต์สนุกๆค่ะ เราจะมาทำการ recreating Emily in Paris outfit นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปนี้ไม่มีสปอยแน่นอน Emily in Paris เนี่ยเขาจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยู่ใน Netflix คือตอนที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับแบบเยอะมากๆนะคะ ในแง่ของหนังเรื่องเนี้ยถ้ามองในเรื่องพล็อตเราก็จะแบบไม่พูดถึงดีกว่า คนออกมาวิจารณ์เรื่องพล็อตเยอะ แต่ว่าเรื่องแฟชั่น เรื่องแบบการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม คือของ Lily Collins ที่เป็นเอมิลี่เนี่ย คือเสื้อผ้าแบบจัดเต็มมาก เรียกได้ว่าแบบเป็น fashionista เลย อินมาก เสื้อผ้าสวยมาก เนื้อเต้นอยากแต่งตาม แล้วหนังเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่ปารีสนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าแบบได้กลิ่นไอของความเป็น Parisian เป็นคนฝรั่งเศส ดูเอาบรรยากาศอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นช่วงที่แบบโควิดเราออกไปเที่ยวกันไม่ได้ ก็เป็นหนังอีกเรื่องนะ ถ้าใครอยากดูแบบความสวยงามของเมือง ดูแฟชั่นดูอะไรเงี้ย ก็แนะนำมากๆ แล้วที่สำคัญคือลิลลี่สวยมาก คือแบบ สวย ทำไมคนเราถึงสวยได้ขนาดนี้เนี่ย ก็เลยแบบชอบมากนะสำหรับ outfit ในวันนี้นะคะ จูก็จะหยิบมาฝากเพื่อนๆ 5 ลุคด้วยกัน ก็จะมีทั้งของเอมิลี่แล้วก็มีของคามิลก็คือเป็นเพื่อนของเอมิลี่นั่นเอง เอมิลี่จะมีความแบบเป็นผู้หญิงมากกว่า ส่วนของคามิลอย่างเงี้ยจะมีความดูแบบเท่กว่า easy going มากกว่าอะไรอย่างงี้ คือขอ disclaimer ก่อนว่าจริงๆอ่ะเสื้อผ้าที่เขาใส่ในเรื่องเนี้ยก็จะเป็นแบบ Chanel Kenzo เนาะ D&G แบรนด์เนมทุกอย่างมาเต็ม แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็แบบมันหายากมากๆค่ะทุกคนด้วยความที่มันเป็นเสื้อผ้าเมืองหนาวแล้วแบบแต่ละชุดก็คือสูท blazer ยาวรองเท้าบูทยาวอะไรเงี้ยก็เลยจะพยายามหยิบลุคนะคะ ที่เราสามารถเอามา recreate ได้ง่ายเนอะแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้เนอะไม่ได้แบบแพงเกินไปเพราะบางทีเราซื้อเมื่อทำคอนเทนต์ครั้งเดียวนะคะ เสื้อผ้าก็เลยจะมีความหายากประมาณนึงแต่ว่าก็หาได้ค่ะทุกคนด้วยความที่แบบอยากทำไงเอาที่มีอยู่ผสมกับอันที่ซื้อใหม่ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ลุคแรกกันเลยค่ะโอเคเริ่มกันที่ลุคแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นลุคนี้นั่นเองค่ะ คือลุคนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็นแบบ iconic ของ Emily in Paris เลยก็ว่าได้นะ คนหยิบมาแต่งตัวตามเยอะ เป็นเหมือนชุดที่ เอมิลี่นะคะ ใส่ไปทำงานที่กองถ่ายเซต blazer เป็นลาย gingham เนาะจุดเด่นของลุคนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ เป็นหมวก beret นะคะ หรือว่าหมวกเปเล่นั่นเองเป็นสีแดงแบบแย่งซีนมากจูรู้สึกว่าลิลลี่เป็นคนที่ใส่สีแดงแล้วแบบ ขึ้นมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาสวยอยู่แล้ว เขาใส่อะไรเขาก็สวยไปหมด recreate ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลุคแรกนะคะ จูก็จะใส่เป็นชุดเซ็ต blazer ที่เป็นลาย gingham ค่ะทุกคน ข้างในเนี่ยก็จะใส่เป็นเหมือนเสื้อสายเดี่ยวสีขาวให้เหมือนเอมิลี่เลย ส่วนล่างก็จะใส่เป็นกระโปรงที่เป็นเซตคู่กันมาเลยนะคะ อันนี้ได้มาจาก Shein ราคาประมาณ 500-600 ไฮไลท์ของชุดนี้เนี่ยก็คือหมวกเปเล่สีแดงนั่นเอง คือบอกเลยว่าใส่ด้วยกันแล้วแบบมันมีความเข้ากันมากๆเลยนะคะ เพิ่มพวก option ต่างๆไปเป็นกระเป๋า cross body จริงๆของเอมิลี่เนี่ยเป็นแบบว่า Chanel Classic เราไม่มีนะคะ เราก็จะใส่เป็นกระเป๋า cross body ที่เป็นสายโซ่ของ Guess แทนนะคะ แล้วก็ใส่บูทดำส้นสูงค่ะ finish ลุคนี้ด้วยต่างหูยาวสีทองคู่หนึ่งเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนไหมเหมือนไม่เหมือนไม่รู้แต่รู้ว่ามีความพยายามค่ะทุกคน <laughs> ต่อไปลุคที่2นะคะก็คือลุคนี้นั่นเองค่ะ เป็นลุคที่เอมิลี่เนี่ยอยู่ในที่ทำงานน่ารักมากชอบมากนะคะ คือลุคเนี้ยจะรู้สึกว่ามันสามารถแต่งได้นะ ไม่ได้เยอะมากเกินไป เสื้อคาร์ดิแกนกับกระโปรงทวิต คือถ้าใส่อย่างเงี้ยมันจะดูมีความแบบลูกคุณหน่อยๆอยู่แล้ว พอแต่งออกมาก็จะดูน่ารักนะคะ พอเอามา recreate นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยเสื้อคาร์ดิแกนสีครีม จริงๆของเอมิลี่เนี่ยเขาจะมีแถบสีแดงด้วยนะ แต่ว่าเราก็เอาอันที่เราหาได้เกิดจากการยืมพี่มาค่ะทุกคนจะใส่เป็นเสื้อเกาะอกสีขาวข้างในกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นกระโปรงทวิตเหลื่อมๆเงาๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจูจะแปะรายละเอียดไว้ให้นะคะ ใส่สร้อยที่เรามีเป็นสร้อย2ชั้น แล้วก็เป็นมุกในส่วนของต่างหูลุคนี้เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นต่างหูเล็กๆ ไม่แบบเอะอะโวยวายมากเกินไปนะคะอะไหล่สีทอง finish ลุคนี้ด้วยรองเท้าบูทสีดำค่ะ บอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วน่ารักมาก คือมีความแบบลูกคุณก็อันนี้นะคะเป็น additional พอดีว่าจูมีหมวกทวิตของ H&M มันเข้ากับกระโปรงพอดีก็เลยเอามาใส่เป็น prop เสริมนะ ถัดมา เป็นลุคที่ 3 ค่ะทุกคนก็จะเป็นลุคนี้เลย คือลุคนี้จะเป็นลุคที่เอมิลี่เนี่ยใส่ตอนที่เดินอยู่ในตลาดนะคะ แล้วก็คุยโทรศัพท์กับแฟนเนาะ คือเขาอาจจะไม่ได้แต่งตัวเยอะในฉากนี้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะใช้วิธีการถือถุง shopping bag ถือโทรศัพท์อะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบดูเต็มลุคนี้เป็นอีกลุคที่เราสามารถแต่งได้ recreate ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้นที่เสื้อก็จะใส่เป็นเสื้อสายเดี่ยวสีขาวเป็น crop แล้วก็กางเกงเนี่ยก็จะเป็นกางเกงยีนที่มีความฟิตพอดีตัว เพิ่ม layer ด้วยการที่ใส่เข็มขัดค่ะ จะได้ลุคดูแบบไม่ได้น้อยเกินไปเนาะ จะใส่เป็นเข็มขัดสีขาว แล้วก็รองเท้าส้นสูงนะคะ และที่สำคัญของลุคนี้เลยเนี่ยก็คือการที่ถือถุงช้อปปิ้งค่ะทุกคน เพราะในฉากเนี่ยเขาไปเดินอยู่ในตัวเมืองช้อปปิ้งเบาๆ แล้วก็เลยหยิบ shopping bag มานะคะ กระเป๋าสะพายข้างอะไหล่ทองค่ะ ก็จะเป็นตุ้มหูที่เป็นระยะยาวรู้สึกว่าลุคเนี่ยเป็นลุคที่แบบน้อยแต่มากของจริง คือเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะหรือหาชุดที่มันยากมากมาย เป็นชุดที่หาทำน้อยที่สุดแล้วอะทุกคน แล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันจริงๆได้ด้วยนะคะ มาถึงลุคที่ 4 กันบ้างค่ะทุกคน 2 ลุคสุดท้ายนะคะ จะเป็นลุคของคามิลก็คือเพื่อนของเอมิลี่นั่นเอง คือจะรู้สึกว่าคามิลอะแฟชั่นดีมาก ดูมีความเท่แบบแจ็คเก็ตหนังกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลุคที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นลุคนี้เลยค่ะ เป็นแบบว่าเซ็ตยีนเสื้อข้างในนะคะ เขาก็จะใส่เป็นเสื้อยืดสีแดง คือดีใจเพราะว่าอะไร เพราะจูหาชุดได้ง่ายค่ะทุกคน แค่ซื้อแบบหมวกมาเพิ่มหรืออะไรอย่างงี้นะ พอ recreate ออกมาก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะ เป็นลุคที่ชอบมากค่ะทุกคน บอกเลยว่าแฟชั่นของคามิลอ่ะดีจริงๆนะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเสื้อสีแดงค่ะทุกคน ของจูเนี่ยจะเป็นแบบลายมีคำว่านิวยอร์กนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นของ H&M ส่วนเสื้อข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อยีนที่มีความแบบ crop นิดนึงนะคะ ดูสบายๆเนาะ แล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงยีนเหมือนกัน เพิ่มกิมมิคของลุคนี้ด้วยหมวกสีดำทรงฟักทอง บอกเลยว่าทรงเนี้ยน่ารักมากใส่ยังไงก็รอดจริงๆนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถไปตามได้เหมือนกันนะ แล้วก็ finish ลุคนี้ด้วยรองเท้าบูทสีดำค่ะ เดินทางมาถึงชุดสุดท้ายค่ะ เร็วมากเลยเนาะก็จะเป็นชุดนี้นั่นเองค่ะ เป็นชุดที่เขาเนี่ยใส่ไปเที่ยวกันเป็นลุคของคามิลที่ใส่ตอนกลางคืน ลุคนี้น่ารักมากโดยที่มันมีความหวานผสมเท่นะคะ เพราะว่าชุดข้างในที่เขาใส่มันจะมีความแบบเป็นลายตารางเนาะแล้วข้างนอกจะเป็นแจ็คเก็ตหนัง recreate ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับลุคนี้จูก็จะใส่เป็นเดรสสกอตสีครีมข้างในนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Shein เพิ่มความเท่ให้มากขึ้นด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำนะคะ บอกเลยว่ามีความเข้ากันสุดๆ รองเท้าที่ใส่ก็จะเป็นรองเท้าหนังสีดำเป็นทรงตัดเพิ่มส้นขึ้นมานิดนึง ก็จะดูแบบน่ารักกำลังดีนะคะ บวกกับ prop เล็กๆ น้อยๆค่ะ ก็จะมีกระเป๋าถือ แล้วก็เป็นดอกไม้สีแดงนั่นเอง ลุคนี้เนี่ยก็ดูเท่ดูน่ารัก แล้วก็มีความ Parisian ไม่แพ้กันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือทั้งหมดของแฟชั่นในเรื่อง Emily in Paris นะคะที่จูได้เอามา recreate ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้คือเหมือนแบบสนอง need ตัวเองล้วนๆ แล้วก็มีความอินในระดับสูงมาก แล้วก็ถ้ามีหนังอื่นๆนะคะ ที่มาใหม่มีความแบบน่าสนใจอยากแต่งตัวตามบ้างอะไรเงี้ยจูก็จะมาทำอาจจะแบบ create ไว้ว่าเป็นการแต่งตามหนังอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ดูจนจบถึงตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย